แม่ที่เสียไปแล้วนะครับไอ้ลูกมันยังอยู่
อืม
แกแกเพิ่งเข้ามาในแกกอดเลยนะ
อืม
มีลูกกี่คนเขารู้ด้วยนะ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
อืม อืม
ไอ้ไอ้แซมไอ้น้องไอ้น้องที่ติดกับเราก็ไม่มาที่ดูพี่เขาก็ไม่มา เออ นะ เขารู้หมดเลยเลยไม่มาไม่ยอมมาเลย
อืม
เขาอยากได้แต่ของเขาเขาว่าเขาอยากได้แต่ตัวเอง
ครับผม
เขาเขาอยาก นั่นก็ไม่อยาก
มันก็ซ้ำไปขอเขาขายเนาะ ไปจุด เดี๋ยวฟังฟัง จุดธูปสิบหกดอก
คุณคุณเอ้ย คุณ คุณ ลืมมึงเอาเดี๋ยวจะเอา
เจ้า
อันนี้เป็นคนส่งนะฮะ กำลังบอกนะ กำลังบอกนะว่า
ถามดื้อ
ที่
ไม่ถาม
ว่าจะจะ โชคดีจะจะโชคอันนี้มันนี่คือเรียกความโชคดี
เรียกมาแล้วสำเร็จแล้วครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
จนมาผมพูดไม่ออกผม แม่ผมมาด้วย
ฮะ
แม่ผมมาด้วย
แม่ก็มาหาด้วยเหรอ แม่ของลุงศักดิ์
เดี๋ยวคุยไกลๆเขาเลยได้ไหม
ได้ได้ครับ แม่ว่าไงบ้างครับ
เพราะว่า
แม่มาบอกว่าไงบ้าง
หลายอย่างอยู่เขายังไม่ไปพุทธไปเกิดหรอกก็ยังอยู่กับเราทุกวันจริง เพราะว่าผมฝันเห็นผมก็บอกพวกเขาหมดแล้ว
ฮะ
แม่ผมจะให้ผมไปไหนเขาดูแลผมอยู่ ช้างที่ทำยังจะตายก็เพราะ เพราะว่าช้างผม แม่ผมช่วยไว้
อ๋อ ที่รอดมาได้เหรอ
แต่ กับแต่ตอนตอนหน้านี้ผมเคยบอกเขาไว้หมดแล้วว่า พ่อผมจะเอาผมไปอยู่ด้วยแม่ผมไม่ให้ไป
อืม ครับ
ใครจะเลี้ยงครอบครัวมันเขาว่า
อืม
เลยก็ร้องไปเลย
ครับ
เลยมันโล่งเลยนะเหมือนมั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 นเลย แม่ผมอยู่ที่นี่ก็ขอนั่นขอนี่
ครับ
แต่ผมก็เรียกกินตลอดเลย
อืม
นี่นะ ผมเคยฝันเห็นตลอดนะพ่อผมแม่ผม
อืม ครับ
แต่พ่อผมก็จะเอาผมไปอยู่ด้วยแต่แม่ผมไม่ให้
ครับ
เลยกับผมก็เขาลองให้ไปเลย
ครับ
อืมเลยก็เขาไม่ได้เอาไป ผมบอกก่อนหน้านั้นแล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนพิธีอะไรครับตอนนี้
ไอ้ตัวนี้พิธีคนเขาดูดูว่าเขาจะ ดวงดูดวงเขาดูดวง
ดูดวงให้อยู่
ครับเขาดูดวงครับว่าเขาก็จะอยู่กินแบบไหนอย่างนั้น
อ๋อ
เออ
ดูดวงให้กับลูกหลานที่นั่งอยู่ใช่ไหม
ครับนี่คนนี้ไม่เขาไม่จะ
แต่พิธีการของลุงลุงศักดิ์เสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จแล้ว ฮะ
อืม
เออยังยกยกยก ยกชั้นครูให้เขาก็จบ
อ๋อ
พอแล้วเนาะ เจ้านะพอแล้วเนาะ
อ๋อนี่คือนี่คือการดูดวงให้ลูกหลาน
ครับ
ใครอยากดูดวงอยากดูอะไรก็
ครับ
ดูได้ เอ้าผมเห็นขวดเหล้าตั้งอยู่หน้าบ้านขวดหนึ่งทางเข้า
ไหน
ทางเข้า
ไหน
เหล้าขาว
ฮะ
เห็นขวดเหล้าขาวตั้งอยู่ขวดหนึ่งครับทางเข้าบ้าน
เออในตรงไหน
เนี่ยอยู่ด้านไหนใครเอาไปตั้งไว้
ไม่รู้สิ
เป็นพิธีการด้วยมั้ย
ครับพวกเขานี่แหละ
นะ
ไปทางไว้แต่เขาไม่บอกผมแล้วเพราะว่าผม เขาไม่นั้นเขาไม่ให้ของพวกนี้เขาไม่เอาผมมามามาเนี่ย ตั้งแต่ไก่ เส้นไหว้พวกนี้เขาไม่เอา
ฮะ
กิน แต่ผมแต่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 ทำไปกับมันโล่งนะสบายใจมาก
อืมสบายใจเนาะ
อืม สบายใจไหม
สบาย
สบาย
รถล่มบ่หรือยังไง
ไปรถล่มก็แกละรถตังหูนาอูในไปแม่นอนอได้ยังดูดีขึ้นไหมแม่
ไอ้บ่
ตังอุกัดปานเมียน
อยู่ไส อยู่ไส ลืม ล่มอยู่หม้องไหนจำบ่ได้บ่
กูให้ก็ละกูให้แม่นบอก ดูดีละเจอ
ไปรอเถอะ
อยู่ทางใดอยู่ใกล้ทางใดดำ แม่นเต้ แม่นเต้ เออคันแม่นก็มันก็จ้าเนาะ แม่นเต้ เออเกี่ยวเวนมังงัดกันเอาเนาะ
ชื่อได้บ่ชื่อได้บ่
ผ่านเก่าๆตัวยังเจอไหมเจอไหม
ชื่อบ่ได้
จะได้ไหม
มีเฮือน เป็นศาลเจ้าเก่านะแถวๆนั้น
จะมาสั่นจากก่อนเก่าแล้ว
มันจื่อบ่ได้ว่าอยู่ทางไหนแหม
มันมันจำอะไรแล้วมันไปน้อยๆเนาะ แต่เป็นสาวขึ้นใหม่ๆ อะไร เออจีไปนะ
ไปสามคนไหม
ไปไปนะ ชุดแม่อ้อ
มันจะไปหน้าได้ไหมหนึ่งที่แวงหนึ่งโบ
อีแวงนึงอย่า
กระดุมนี่แหละเราไม่เปิด
พอโต๊ะเน่าปุ๊บเนี่ยวิจักเลย
มันแบบว่าบางคนก็ไปกันเอาไอ้กึ่งเรียม
แต่พอโต๊ะเน่าปุ๊บ
เออเนี่ยมันก็จะได้เปิดอันเตะไปกันเอาไอ้กึ่งเรียม ยัดมองเลย
หายแม่เต้
ไอ้เกิดดูรวมรวมกันดูว่า
เวลาเรากี่ก็จะทันพูดอะไร
แม่เต้
มันมวยเฮ้ยมวยเฮ้ย
มันมวย
เปียก
เปียกเลยอ่ะว่าเปียก เปียก พอใจก็เปียก แต่มวยก็
อ้าวก็ ตอนนี้เป็นวิธีการเสี่ยงทายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานเนาะ ส่วนของลุงศักดิ์ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว
ครับผม
แม่มาหาเนาะ
ครับ
แม่ยังห่วงใยอยู่
ครับแม่แม่ที่เสียไปแล้วนะครับยังห่วงใยอยู่ แกแกเพิ่งเข้ามาในแกกอดเลย
อืม
มีลูกกี่คนเขารู้ด้วยนะ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
อืม
ไอ้ไอ้แซมไอ้น้องไอ้น้องที่ติดกับเราก็ไม่มาที่ดูพี่เขาก็ไม่มา นะ เขารู้หมดเลยไม่มาไม่ยอมมาเลย
ครับผม
อยากได้แต่ของเขาเพราะว่าเขาอยากได้ตัวเอง เขาอยากนั่นก็ไม่อยาก
เสาเป็นกระต๊อบเสาอยู่ เสา
เพราะว่าเราก็โอเคอยู่นะโล่งหมดเลยนะ
อืม ครับ
เราพูดไม่ได้เลยเมื่อกี้เราอึ้งเลยจริงๆเงินมันมันเต็มเลยอ่ะเข้าใจไหม มันเต็มขึ้นเต็ม
ครับ
เราพูดอะไรไม่ได้ นู่นพูดว่าตอนที่เราไปที่นู่น
แมนอยู่จ้า
เราไป
จะได้สีย่างแล้วมัน
เออเห็นแต่ละที่ย่างมันเนาะ
เห็นแบบนี้บอก
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเราก็บอกว่าเราโล่งแล้ว
แต่เราเขาไม่ออกเอง
แต่สิ่ง ที่ ดีๆ
ก็แต่เรื่องกันโนกันโนต้องเอ้ยระบบมอยอะไร
มันมัน มันลุกเลยนะ
เออการหักการร้องอะไรเนาะ
เรา
ให้ดีให้ยัง คนให้ลืมได้ทุกคนเบิ่งลงได้ให้ก็มันคักๆพอได้ได้ติดตามเออ
มันมัน
ให้มันแม่นแม่นให้ย่ำย่ำซะเถอะ
ดำหน่อยหูอยู่ดอก
ไหนตรงไหน ไป
น้องแม่นี่ต่อยแม่ตั้งแต่อุดมจนปัจจุบัน
ศพนะศพ ศพพี่ปะติม
ผมมองไปนั่นเด็กจะเกิดมอง
พี่ที่ศพนี่มองนี่นะโอ้
น้องวัยรุ่นหรือว่าน้องคนแม่ เอาเอาอันนั้น เดี๋ยวแม่ไปแม่นอนแม่ตั้งแต่ต้นจน
ผมจะไปจำบึง
จ้างจ้างไปเขาเนี่ยอะไรรถไอ้จำอยู่ที่
จำ
ไอ้จำเต้าน้องไม่รู้แม่ไปจะไปไปกับใจอุตุ
ตัวอ่าอ่าต้มอ่าต้มก่อนก็หิวต้มก่อน
แต่ละกะละคนสุกนาวก้อนนี่
ได้เขาเจ้าจะหักเลยก็จับขายขาขายจะหัก
บ่มีเงินใส่ได
บ่เป็นหยังบ่ได้ว่า
เส้นเส้นไปก่อนก็ได้บ่มีเงิน
ดีๆนะอย่าเอาดุนั่นมาหัก
เส้นผูกไปก่อนยังมีเงินจะเอามาจ่ายให้เรา
สั่นเดี๋ยวสแกนให้ถือโทรศัพท์ สาธุเด้อให้สุขภาพแข็งแรงให้เศร้าไวๆถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อวันนี้จะได้มานอนกินน้ำ
มาสแกนให้คอยแน่
ไวๆเด้อสุขภาพแข็งแรง
แกนสแกนให้คอยแน่
เศร้าและล่ะสาธุ
โอ้ย
เส้นไว้ก่อนเด้อเงินผูกแขน
ให้คอย
มีเซ็นเซ็น
เจ้าอยู่บ้านใดเจ้าอยู่อำเภอใด
อยู่บ้านย่าง
มันยังยาง
ย่างกระสังไหมทุ่งวังนู่นไหม
โอ้ถ้าพุ่นน่ะ
เออข่อยคนตั้งถิ่นมาแอบแปะเขาซื้อ
เอาไว้คนละข้างนะข้างใดข้างนั้นนะ
เจ้าเขียนหลอกเอาไปนี่ของเจ้า
อย่าอย่าให้ไว้ใต้ใต้
เราเขียนเอาเอง
เอาไว้บนหัวนะ
มันบ่เข้าใจนี่
ไปนั่งเขียนยันพ้นกระจายมันกดอะไร
โนต้องเคารพกราบทุกวันนะ
อัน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 ของ
กราบ
ของเจ้า
ทุกวันแล้วก็ให้
ให้เราเขียนหลอกใช่ไหม
บอกคนอันนี้นะเขา
ว่าไงครับท่าน
เออเจ้าดีๆอย่าให้มันออก
ครับ
ว่าจะหันกล่องออกจากข่อยแน่
อ๋อบ่
สวัสดีครับ ต่อไปก็นี่ครับ นี่เป็นอาอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์ผมนี่อพาร์ตเมนต์ไอ้ตัวนี้ตึกแถวครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวขึ้นมาเจอกันใหม่นะครับก็ท้ายให้เขาก็ดูอพาร์ตเมนต์กับตึกแถวแล้ว
ให้เราจดให้ไหมก่อน
เขาเขาบอกเข้าใจเขาติโจทย์จะมาเขียนแม่ถ้าว่าจังไดเขาจะเขียนแม่เจ้าจะหู้
อืมก็หลาย
ใส่ของข่อยตัวใด
อ่ะนี่ก็เสร็จพิธี
ครับ
เรียกความโชคดีเข้าบ้าน
ความโชคดีเข้าบ้านครับ
ความ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับอืม
ครับ
เออครับสาธุสาธุทุกคนท่านครับ